AunPun Vlog
สวัสดีค่ะน้องอันปัน
สวัสดีค่ะแม่
น้องอันปันทำอะไรอยู่คะ
อืมกำลังจะนอนค่ะ
โอ้กำลังจะนอนใส่ชุดนอนเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องนอนเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีกีฬาสีค่ะ
พรุ่งนี้จะมีกีฬาสี วันนี้เราก็เลยต้องนอนเร็วเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เราจะหนูจะตื่นตีห้าแต่แม่ตื่นตีสี่ครึ่งค่ะ
โอ้โห เราจะตื่นเช้ามากเพื่อมาอะไรคะ
มาโรงเรียนเอ้ยมาแต่งหน้า
ก่อนไปโรงเรียนต้องอะไรคะ
แต่งหน้าแต่งชุด
แต่งแต่งหน้าแล้วก็แต่งชุด
แล้วก็ไปเดินขบวนพาเหรด
แต่งชุดอะไรคะ น้องอันปันเป็นอะไรคะ
ชุดเชียร์ลีดเดอร์
ฮะ
เชียร์ลีดเดอร์กับกีฬา
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอคะ
เชียร์ลีดเดอร์เสร็จแล้วค่อยกีฬา
อ๋อ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะ
อือหือ
เอ๊ะ ชุดเชียร์ลีดเดอร์อยากเห็นจังเลย นี่ อันนี้ เชียร์ลีดเดอร์ชุดเชียร์ลีดเดอร์ของน้องอันปันใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีอะไรเนี่ย
สีเหลือง
น้องอันปันอยู่สี
เหลือง
โอ้ยเชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองรายงานตัวค่ะ รายงานตัวค่ะ น้องอันปันขา เชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองรายงานตัวค่ะ เย้ เอาเป็นว่าวันนี้น้องอันปันซ้อมมาอย่างดีแล้วก็พร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ก็คือต้อง เตรียมร่างกายให้พร้อมใช่ไหมคะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นวันนี้น้องอันปันจะขอตัวเพื่อนๆ
ไปนอน
ไปนอนก่อน
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ พร้อมนอนแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราจะนอนแล้วค่ะ
อ่า น้องอันปันกำลังจะนอนแล้วนะคะทุกคน
อืมง่วงนอนแล้วค่ะ
ฝันดีนะคะน้องอันปัน พรุ่งนี้ตื่นมาเจอกันนะคะ ฝันดีนะคะ Good night
The next day.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ตอนประมาณตีห้าเป๊ะเลย ทีนี้เราจะมาปลุกน้องอันปันกัน น้องอันปัน น้องอันปันขา อันปัน อันปัน หนูลูก น้องปันแต่งตัวค่ะ ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวกัน เชียร์ลีดเดอร์ <laughs> หนูลูก เพื่อนๆดูสิ ไหวไหมเนี่ยเชียร์ลีดเดอร์ อ่ะเดี๋ยวแม่ขอเวลาพาน้องอันปันไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าวันนี้น้องอันปันจะสวยขนาดไหน
ตอนนี้หนูเตรียมตัวเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเชียร์ลีดเดอร์ นี่ ว้าว พร้อมไหมคะ สีเหลืองพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ไปเลยไหมคะ
สู้ๆไหม สู้ๆ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเทศถึงสีเหลืองและความเป็นกีฬาแห่งความจงรักภักดี เรามาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การแสดงของสีเหลืองในครั้งนี้จัดทำขึ้นด้วยความตั้งใจ เพื่อถวายความเพื่อแสดงความอาลัย ความเคารพรัก และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมการแสดง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความระลึกถึง องค์ท่านค่ะ
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นเหล่านางฟ้าของปวงเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ลอยขอบฟ้า ก้มกราบลงลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนต้องไกลไกล สู่เวลา อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ ยังภาคภูมิใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำ จากวันนี้ กลับสู่ฟ้าดินเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ เมื่อคืนแล้วนางฟ้าเดินท่องดินเถิดนา และภาพทรงจำ ไม่มีเลือนหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นเหล่านางฟ้าเริ่มรู้สึกแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมบุญร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆจะคงอยู่ข้างๆเรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่และเป็น
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
น้องอัณปัณ
ตอนนี้น้องอัณปัณก็ได้เหรียญทองอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
โอ้โห วันนี้แข่งเต้นเสร็จเรียบร้อย อ๋อไม่ใช่แข่งเต้น
เออน้อง
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
น้องอันปันแข่งอันนี้
แล้วก็อะไรต่อคะ
กันไป น้องอัณปัณแข่งอันนี้ไปค่ะ นี่
น้องอัณปัณไปทำอะไรต่อหลังจากเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วน้องอัณปัณก็ได้แข่งกีฬาใช่ไหมคะ
อันนี้ แข่งกีฬาสองอันนี้ สองอันนี้แข่ง
เตะฟุตบอลแล้วก็
แข่งเผื่อเอมี่ค่ะ
อ๋อ
เอมี่ ไม่ยอมแข่งเอมี่ง่วงนอน
<laughs> โอเค แล้วนี่เราไปแข่งวิ่งผลัดฮูลาฮูปได้เหรียญอะไรมาคะ
ได้เหรียญสองเหรียญนี้ค่ะ
โอ้ เก่งมากเลย หมดแรงหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแรงแล้วค่ะ <sighs> งั้นวันนี้น้องอัณปัณไปล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำนอนดีไหมคะ น้องอัณปัณคะ ล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำนอนกันดีกว่าเนาะ บอกลาเพื่อนๆก่อนดีไหม บอกลาเพื่อนๆก่อนดีไหม
สำหรับคลิปนี้น้องอัณปัณก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอัณปัณให้นะคะบ๊ายบาย
บายบาย
ทุกคนดูมันมีกระเป๋าด้วย
อืม บายบาย